นะ
นี่
ให้มันแก่ๆใส่เข้าไปปวด
สวัสดีสมาชิกพวกหัวป่า
แล้วมันจะพอง ฮะ
บ้านป่าบ้านดงมาเลยครับ วันนี้ขอนำเสนอ
นะ เออ
เมนูหลังเลิกงาน
เออ
ครับ
เออ
ดิ่งพระสุธา นี่ครับ ดิ่งพระสุธา
เออ
บ้านเราง่ายๆตากแห้งเรียบร้อย ครับรอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่ง
สูตร ต้องให้น้ำมันแก่ๆมันใส่ปั๊บมันจะปัก ให้มัน จะกินกับแกงป่าพอดีเนี่ย
ในสภาเนี่ยก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเพราะวันนี้เนี่ยทุกสายตาจับจ้องว่าเอ๊ะผลการลง
อ่ะ
น่าจะถูกแล้ว
มติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายก
ฮะ
รอน้ำมันแป๊บนึงนะครับ
รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบคนนะคะใครจะได้คะแนน
ให้น้ำมันเดือด
ที่สุดแล้วใครจะได้คะแนน
ให้น้ำมันแก่ๆอ่ะควันขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกสิบ แป๊บ
คือเอาจริงๆเนี่ย
ใส่ปุ๊บมันให้มันปูด
ก็นิดนึงนะคุณ
มันจะเข้าเอานะเริ่ม
ไหนรู้ไหมพลิกล็อก
เอานะ
อ้าว
ที่มันปรากฏชื่อสี่สสของพรรคก้าวไกลเนี่ย
เนี่ย ตาย
เข้ามาโหวต
เดี๋ยว
นี่ครับอาหารง่ายๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิ่งพระสุธาครับ
นี่
แต่มืดหน่อยนะครับเพราะ พ่อครัวหัวป่า
นี่
อ่า อาหารบ้านๆเรา หลากหลายเมนูง่ายๆ
มากที่สุดคุณอนุทินเนี่ยได้สองร้อยเจ็ดสิบห้านะ
อุ้ย
คนที่น้อยที่สุดความจริงถ้าดูจากข่าวก่อนหน้านี้เขาก็มีชื่อมาตลอดอยู่แล้วว่า
มันจะพองใช่ไหม
อันนี้คือเขียด แถวอีสานเขาเรียกเขียดอิโมนะครับ
มีข่าวออกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีความพยายามที่เหมือนกับจะเลื่อยขาเก้าอี้อ่ะเออก็
เขียดอิโม
โอ้โอ้โอ้
เลย
นะ
แล้วก็ไม่ค่อยผิดคาดนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอ๋องมีข่าวมาเป็นระยะระยะตอนต้นเนี่ยบอกว่า
นะครับ กรอบๆหอมๆครับ อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเก่าครับผม
จิ้มจุ่ม จิ้ม
อ่าเรียบร้อยครับ
ระหว่างการอภิปรายก็มีข่าวว่าไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ เตาไฟบ้านๆ
เสียงเนี่ยไม่น่าจะห่างกันมาก
มันต้องถ่ายรอบ
ทีนี้พอมาถึงวันลงมติจริงปรากฏว่าคุณณัฐพลเนี่ยนะ
บ้านให้ดูว่าเออ แบบว่าเราอยู่แบบกินแบบง่ายๆ
ได้
เนาะ
เสียงไว้วางใจสอง
อืมไม่เกี่ยวอะ
หรือหรือยังไง
ร้อยห้าสิบแปด